คนนี้เดินทางไปกับ หก ห้าพัน นะ ทางด้านมุมแดงก็ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บัวสด บัวเชษฐ์ ลูกสาว เนี่ยเป็น เป็นมวยเป็นครอบครัวมวยนะ ส่วนน้ำเงินก็น่าจะมาจากแถว ไม่แน่ใจนะครับบุรีรัมย์หรือว่า ฝั่งโน้นแหละ กาบเชิงกาบเชิงเหมือนกัน อ่าแต่อยู่คนละ ตำบล <laughs> โอ้ยพี่บัวสด ลบเฮ้ยบัง เอาปีหน้าแก้ตัวใหม่นะครับพี่บัวสด อ่า จัด อย่าลืมนะครับกำนันพุทธพรเป็นตัวยืนเอาท่านนายกท่านใดที่อยากจับก็ เตรียมไว้นะครับปีหน้า อืมช่วงชกสูงยาวทั้งคู่ นี่ ก็ถือว่าไม่ใหม่แล้วครับมวยนี้เนี่ย ได้เล่นได้เล่น ค่ายใหญ่ทั้งคู่ ก็ถือว่า ต่างคนต่างมาสู้ นะ อยู่ที่ห้าพัน ก็ยังมีเดิมพันอีกทุกคู่นะครับมวยวันนี้ ถือว่าได้เสีย ต้องขอขอบคุณอาจารย์สำราญ อาจารย์ประมวลวันนี้นี่พร้อมทีมงาน นะ เป็นเป่าวุฒิจิ้นวันนี้นี่ คู่นี้ห้ายกนะครับ ต้องดูยาวๆนี่คือคู่ รูปร่าง สวดทรงองค์เอว คล้ายๆกัน อ่าคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับคู่ต่อไปขึ้นมาเตรียมตัวเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเหลืออีกสามคู่เห็นไหม อ่า คู่ต่อไปก็มีเดิมพันการันตีอีก ท่านนายกเกรียงไกรกลับหรือยังเนาะ <laughs> หรือว่าไปส่งผู้ถือป้ายบ่เนาะ <laughs> สงสัย อ่าก็คู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับนี่ สองครั้ง วันนี้มาขอแก้ตัว
ครับคู่ต่อไปจะเป็นเพชรชาดากับเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็จะส่งท้ายที่ มวยชายนะครับ
นี่อาวุธคล้ายๆกัน ล่าสุดก็ น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะมาแบบ คาใจ วันนี้ต้อง มาล้างตาอีกครั้งหนึ่ง ลูกสาว ส่งสูงจัง บัวสดเอา เอาเข้า เข้าขวา ไฟช็อตหรือเปล่า
ยัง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 อยู่ยังอยู่
ยัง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  ยังสู้เอา
เอา
โอ้
โอ้
ย
โหโดนศอกครับ
สำเร็จสำเร็จ ที แน่ได้พ่อได้พ่อ ได้พ่อ อ่าเสียโอน
คนนี้สามยกสามยกสามยก คนนี้เอาสามยกนะครับมุมแดงนี่ก็คือเพชรรัตดาวันนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพนเล็กครับ จบคู่นี้ก็จะเป็นน้ำเพชรกับเพชรหอมนะครับ น้ำเพชรกับเพชรหอม คู่ต่อไปก็จะ ต่อด้วยเพชรชาดาเพชรน้ำหนึ่งส่งท้ายที่เพชรสนวนกับบั้งไฟน้อยครับ เหลืออยู่สี่คู่ครับสี่คู่ สามยกสามยกสามยกครับ โอ้ไม่แกะกล่องไม่ถอดด้ามครับบนเวที ไม่แกะกล่องครับ เอาภาคเพลงเขมรภาคเพลงเขมร
นี่ เอา เอามวยทำไมไปเนี่ยมัว ช่วยกรำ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 เออเอาเอา เออก็ไม่จะเป็นคะแนนเยอะ นี่ มวยทำไมมวยทำไม มา ทีบตัด เออ เออจับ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 จะออกจะออกจะออก จะออกจะออก โอ้ เอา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  เอาโอ้ยดูไปกันชิงดู
โอ้โห โอ้โหอีหนูไปทำอะไรอีหนูหนูเป็นอะไรไปเป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ย โอ้ โอ้ดีใจ
บอก
โอ้ยดีใจ
พอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยย้อนยุคจองครับปีหน้างานศาลหลักเมืองโอนกฤษดาเจอสอนชัยสอนยิ่งเจริญการช่าง
เออ
เออมันจะใช่บ่พอเลี้ยงนี่มันจะใช่
นี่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 